กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อนๆ สื่อมวลชนที่อยู่ที่นี่นะครับสำหรับวันนี้เป็นการแถลงข่าวผลเลือกตั้งระยองเขตสามของพรรคก้าวไกลนะครับ ก็ ผลการเลือกตั้งก็เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับ ว่าพรรคก้าวไกลได้ประมาณ สี่หมื่น คะแนนนะครับ ไม่มากกว่าเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมมาประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนน ถ้าคิดเป็นผลเลือกตั้งของผู้มีมาผู้มีสิทธิ์ที่มาใช้สิทธิ์นะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเราได้มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้เราได้มา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีไปยังคุณหมอบัญญัตินะครับ ในการหาเสียงอย่าง ไม่เหน็ดไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชน ขอบคุณ ทีมงานของพรรคอาสาสมัครสมาชิก ทีมงานจังหวัดเพื่อนสส กว่า สามสิบ ชีวิตนะครับ ที่ได้มาช่วยหาเสียงใน ครั้งสุดท้ายนะครับ เราก็จะใช้โมเมนตัมทางการเมืองครั้งนี้นะครับ เป็นกระดุมเม็ดแรกในการหาเสียงครั้งต่อๆไปจนกระทั่งถึงการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณไอซ์ด้วยนะครับ ที่ได้เสียสละแล้วก็ได้มีสปิริตที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีให้กับสสคนต่อไปของพี่น้องชาวระยองคุณโยพงศธรครับ ต่อไปนี้ก็คงจะมีเวลาเฉลิมฉลองกันนะครับ แล้วผมก็จะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ เพื่อไปบัญชาการการแถลงนโยบายของรัฐบาลนะครับ ในฐานะฝ่ายค้านนะครับ ไม่ได้ฐานะรัฐบาล <laughs> เพื่อที่จะตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลวันที่ สิบเอ็ด กับ สิบสอง นะครับ ก็ฝากพี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่ช่วยติดตามการทำงานของเพื่อนของผมในสภา นะครับ รวมถึงการประชาสัมพันธ์สำหรับสมาชิกพรรคก้าวไกลที่อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับ เราจะมีประชุม วิสามัญพรรค ประจำปีนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ ก็หวังว่าจะได้มีโอกาสเฉลิมฉลองชัยชนะครั้งแรกของเราหลังเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมร่วมกัน ทางเพจของพรรคก้าวไกลก็จะประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งครับ ณ ตอนนี้นะครับผมก็อยากจะขอโอกาสนะครับ มีเพื่อนสสอยู่หลายคนนะครับ แต่ว่าเวลาจะมีจำกัดแล้วก็ได้ ทราบมาจากกองอำนวยการเลือกตั้งว่าอยากจะให้มีสองท่านได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนสักเล็กน้อยนะครับ คนแรกก็ต้องขอให้อดีตสสของเราคุณไอซ์นะครับ ได้พูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ขอ ปิดท้ายด้วยสสคนต่อไปของพี่น้องชาวระยองครับเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณทุกท่านครับก็ สิ่งแรกเลยนะครับก็ต้อง แสดงความยินดีกับเพื่อนของผมนะครับสสนะครับโยพงศธรอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ซึ่งเราก็ทำงานกันหนักมาพอสมควรนะครับแล้วก็ เรื่องที่สองที่อยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนก็คือขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มี เสียงตอบรับที่ดีนะครับจากพี่น้องประชาชนมอบมาให้ผมรวมถึง กำลังใจในการเดินหาเสียงครั้งนี้ที่เราทำงานกันอย่าง หนักหน่วงนะครับ เราต้องการจะรับใช้พี่น้องประชาชนต่อนะครับเราอยากเห็นจังหวัดระยองเป็นสีส้มเราก็ทำสำเร็จแล้วขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านครับที่ออกมาใช้สิทธิ์นะครับทำให้วิถีของประชาธิปไตย สมบูรณ์ในพื้นที่นี้อีกครั้งส่วนเรื่องของผมนะครับก็ปล่อยให้เป็นตามกระบวนการผมยินดีที่จะเข้าสู่กระบวนการการต่อสู้นะครับทุกๆทุกๆเรื่องนะครับยินดีที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับในรูปแบบของคนธรรมดานะครับเราจะไม่ผมจะไม่ไม่ใช้เอกสิทธิ์ในการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนในการไปต่อสู้นะครับสุดท้ายก็ต้องอบอกพี่น้องประชาชนครับว่ายังไงก็ตามผมและคุณโยจะเคียงข้างกันพร้อมทีมสสท่านอื่นๆในจังหวัดระยองทำงานอย่างเข้มแข็งแน่นอนครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดี ครับสวัสดีชาวแกลงเขาชะเมาทุกคนนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับ อันดับแรกต้องขอขอบคุณ กว่า สี่หมื่น คะแนนที่พ่อแม่พี่น้องชาวแกลงเขาชะเมาให้ความไว้วางใจผมและพรรคก้าวไกล และต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวแกลงเขาชะเมาทุกคนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ไม่ว่าท่านจะกาเบอร์ไหนผมพร้อมที่จะเป็นผู้แทนราษฎรของชาวแกลงเขาชะเมา ทุกคน จากวันนี้ไปนะครับผมจะลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องไม่หายไปไหนแน่นอนลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อขอบคุณทั้ง สี่หมื่น คะแนน เพื่อขอบคุณ อีกหลายๆคนที่แม้จะไม่ได้เลือกเราแต่ทำความเข้าใจกับทุกๆทุกๆคนให้มากขึ้นและพร้อมจะทำงานแก้ไขปัญหาให้ทุกคน ผมมีภารกิจ สี่สอที่คุณทิมพิธาฝากผมเอาไว้ผมจะผลักดันต่อเนื่องแน่ตั้งแต่สอที่หนึ่งเรื่องสาธารณสุขที่ตัวเลข บุคลากรทางการแพทย์ต่อประชากรของระยองต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานทั้งทั้งที่จังหวัดระยองเป็นจังหวัดที่มีรายได้ต่อหัวสูงที่สุดในประเทศเรื่องนี้ผมจะทวงความเป็นธรรมให้ชาวระยองและชาวแกลงเขาชะเมาอย่างแน่นอนต้องเพิ่มอัตราส่วนให้ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณสุขให้ดีกว่านี้ รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์วันก่อนผมไปโรงพยาบาลแกลงกับคุณโรม ได้พบว่ามีบุคลากรทางการแพทย์อีกหลายคนนะครับที่ทำงานหนักแต่กลับได้ค่าจ้างรายวัน อันนี้ก็ไม่เป็นธรรมกับบุคลากรทางการแพทย์ ดังนั้นจะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้ได้เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ ไม่ทำงานหนักจนเกินไป ให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึงนะครับ เรื่องที่สองเรื่องสวัสดิการ โดยเฉพาะสวัสดิการผู้สูงอายุ เราพรรคก้าวไกลผมและอีกหนึ่งร้อยห้าสิบสสพร้อมสู้เรื่องนี้ เพื่อไม่ให้ผู้สูงอายุต้องมาเสียเวลาพิสูจน์ความจน เพื่อป้องกันการตกหล่นจากสวัสดิการที่ควรได้รับ เรื่องที่สามเรื่องสิ่งแวดล้อม เป็นเรื่องที่ผมต่อสู้ร่วมกับพี่น้องชาวเขาชะเมามาตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา อย่างที่ท่านทราบผมต่อสู้ร่วมกับลุงนรินทร์ในการปกป้องเขาชะอางกลางทุ่งเมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อน จนถึงทุกวันนี้ผมพร้อมที่จะดูแลทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมของแกลงและเขาชะเมา ทั้งภูเขาแม่น้ำและทะเลให้ดีกว่าเดิม กฎหมายทุกตัวที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น พี อาร์ ที อาร์ ที่จะควบคุม จำกัดการเคลื่อนย้ายสารเคมีอันตราย ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเรื่องโลกร้อนเรื่องต่างๆ ผมพร้อมผลักดันเต็มที่ เรื่องที่สาม นะครับ อ่าเรื่องที่สี่นะครับ เรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์นักสอนที่สี่เศรษฐกิจสร้างสรรค์การท่องเที่ยว แกลงเขาชะเมามีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจเยอะมาก ตั้งแต่ภูเขาจรดทะเล รวมถึงมีคนที่เก่งๆที่จะ สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเชฟซาซิมิปลาไทยที่เก่งมาก ปลาไทยทำซาซิมิอร่อยไม่แพ้ปลาต่างชาติ เรามีแม่ครัวพ่อครัวที่ทำร้านอาหาร ได้น่าสนใจสืบทอดความรู้ความสามารถในการผลิตในการทำอาหาร ทั้งที่เป็นพื้นถิ่นและที่มีการต่อยอด ได้หลากหลายนะครับ รวมถึงเครื่องดื่ม เรามี brewer นักต้มเบียร์ มีคนทำไวน์ มีคนทำสุราก้าวหน้าที่มากฝีมือในพื้นที่ ดังนั้นประสบการณ์ที่นักท่องเที่ยวต้องการ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ที่พักที่ ดีอาหาร อร่อย เครื่องดื่มที่ชูรสชาติของอาหารสะท้อนเอกลักษณ์ของท้องถิ่น ทั้งหมดนี้จะดึงดูดนักท่องเที่ยวกลับมาให้ได้จากตัวเลขเดิม เจ็ด ล้าน เหลือ สอง ล้าน เราจะต้องผลักดันกลับไปที่ เจ็ด ล้านให้ได้ และจะต้องเดินหน้าให้มากกว่า เจ็ด ล้านในอนาคต ไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลเรื่องนี้สามารถทำได้ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกๆฝ่าย ดังนั้นสี่สอบผมเดินหน้าเต็มที่อย่างแน่นอน รวมถึงเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนร้องเรียนผ่านเพจคุณไอ้นครชัยที่ผ่านมาผ่านเพจก้าวไกลระยอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณูปโภค น้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่สะดวก เรื่องปัญหาที่ดินที่เขาชะเมา เรื่องพ่อแม่พี่น้องประมงพรบประมงเราเตรียมพร้อมเข้าสภา และที่ดินที่เขาชะเมาเราเข้าสภาไปแล้วสัปดาห์ก่อน เรื่องอื่นๆที่มีเรื่องร้องเรียนเข้ามา เดี๋ยวเราจะทำรายงานให้ประชาชนได้ทราบว่าเรื่องไหนมีความคืบหน้าอย่างไร ทุกเรื่องทุกกรณีที่พ่อแม่พี่น้องฝากผมเอาไว้ตลอดเส้นทางในการลงพื้นที่กว่า สามสิบ วัน ไม่มีตกหล่นอย่างแน่นอนครับ พร้อมทำงานทันที ขอบคุณครับ
ลุกขึ้นยืนหน่อยลุกขึ้นยืนไหว้ ครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆสื่อมวลชนนะครับที่ติดตามทำข่าวในช่วง ห้าอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็อาจจะต้องขอโทษทุกท่านด้วยถ้า เมื่อกี้มีการแถลงข่าวผ่านสื่ออื่นไปก่อนตอนแรกนึกว่ากกต.จะนับเสร็จประมาณสี่ทุ่มปรากฏว่านับเสร็จเร็วพอออกสองรายการเสร็จปุ๊บก็เลยลงมาแถลงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับแล้วก็ขอฝากไปยังพี่น้องประชาชนครับสำหรับท่านที่เคยเลือกพรรคก้าวไกลมาก่อนแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณท่านแล้วก็สัญญาว่าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังนะครับสำหรับอย่างน้อยพอที่จะอนุมานได้ว่าอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนนที่ไม่เคยเลือกพรรคก้าวไกลมาก่อนแน่นอนนะครับก็ขอยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวก้าวไกลครับยังไงแล้วก็เป็นพรรคการเมืองที่เป็นพรรคของมวลชนในอดีตท่านอาจจะมีเรื่องที่เห็นด้วยกับเราหรือไม่เห็นด้วยกับเราพรรคเราเป็นพรรคมวลชนที่พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้หวังว่าท่านเข้าสู่ครอบครัวพรรคก้าวไกลแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยไม่กลับไปที่อื่นแล้วนะครับอยู่กันด้วยกันต่อตาก้าวต่อไปครับ ครับ สุดท้ายนี้เราก็จะสะสมชัยชนะไปเรื่อยๆครับหวังว่าผลของการเลือกตั้งครั้งนี้จะทำให้มีกำลังวังชา มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นแล้วก็หวังว่าจะเป็นกระดุมเม็ดแรกสู่แคมเปญในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเลยครับขอบพระคุณทุกท่านมากครับขอจบการแถลงข่าวครับ อ้าวไหนขอเสียงตบมือดังๆยาวๆให้สสคนต่อไปคุณโยพงศธรหน่อยแล้ว